กลับมาชมคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหัวใจแกร่งที่ต้องกลายเป็นเมียน้อยโดยไม่รู้ตัวครับแล้วคุณแม่ปรียาคนนี้ต้องต่อสู้อะไรบ้างเพื่อจะปกป้องลูกเพียงคนเดียวของเธอเราไปชมกันต่อได้เลยครับ
ทุกอย่างเริ่มจะลงตัว
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่ศาลถือหมายศาลมาถามหาชื่อปรียานี
เป็นเกี่ยวกับอะไรล่ะครับ
คุณ พ่อของลูก
ครับ
ยื่นคำร้องต่อศาล
เรื่องอะไรฮะ
เขาต้องการสิทธิปกครองบุตรรับรองบุตรประมาณอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ประมาณอย่างนี้แล้วในนั้นเขาแจ้งต่อศาลว่าทางหนูกีดกันไม่ให้เขาพบเจอลูก
อืม ครับ อ่า
ไม่ให้เขาติดต่อลูก
ก็พูดเรื่องลูกอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ว่าสุดท้ายมันจบกันยังไงทางด้านนี้
สุดท้ายศาลตัดสินตามยอมค่ะ
ว่า
โดยที่คุณพ่อเขาเป็นคนเสนอต่อศาลเอง
ครับ
ว่าเขาขอแค่สิทธิ์รับรองบุตร ขอแค่ถ้าเขามีวีซ่าระยะยาวเขาจะมาขอเลี้ยงดูลูกเองที่นี่ที่กรุงเทพค่ะ แล้วก็เขาจะยินดีที่จะให้ค่าเลี้ยงดูลูกค่าศึกษาเล่าเรียน
อ๋อ
ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลด้วยตัวเขาเอง
อ๋ออ๋อ
ทางศาลถามมาที่หนูว่าหนูต้องการอะไร
ครับ
หนูขอแค่2ข้อค่ะ
ครับ
หนูขอ1สิทธิ์ปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียว2การเงินที่เขาจะให้ลูกทั้งหมดหนูขอไม่แตะต้องให้ผอ.สถานพินิจเป็นผู้ดูแลทั้งหมด
โอ
ซึ่งหนูจะไม่ได้จับเงินเขาแม้แต่บาทเดียว
้ โอ้
นั่นคือความบริสุทธิ์ใจของหนู แต่พอศาลตัดสินแล้วก็คือหายไปเลย
ก็คือตัดสินว่าลูกเป็นของหนู
ใช่ค่ะ
เงินทองที่จะเลี้ยงดู
เป็นของเขา
แล้วมีไหม
ถามว่ามีไหมมีเป็นจำนวน 2,000 3,000 ที่เขาแอบส่งให้คุณยายเอง
อ๋อ
โดยที่ทางศาลได้พยายามติดต่อเขา
อ๋อ
แล้วเขาก็ใช้คำว่าโกหกค่ะว่าไม่ได้มาประเทศไทยไม่สามารถไปเจอศาลได้ แต่ในวันที่เขารับสายศาลเขาแอบไปหาลูกเอง
อ๋อ อ๋อ ทุกครั้งที่บอกว่าแอบไปหากันเองเขาเอาเงินไปให้บ้างงี้เหรอครับ
แล้ว ตอนนั้นต้องถามคุณยายค่ะว่าได้ให้เงินไหมแต่เท่าที่หนูทราบวันที่เขาไปหาไม่ได้ให้ค่ะ
ให้ไหมครับคุณยายให้ไหม
ให้2-3 เดือนค่ะ
ให้อยู่ 2-3 เดือนประมาณเท่าไหร่แล้วคุณยาย
ค่ะ เดือนละ 3,000 ค่ะ
อ๋อ ประมาณ 3,000
แล้ว
หนูวีหนู
ครั้ง
ครับ
ได้เห็นหน้าพ่อไหมครับ
เห็นครับ
หนูคิดถึงพ่อไหมลูก
ไม่ครับ
เพราะอะไรล่ะลูก
เพราะว่า เท่าที่ผมเห็นมาแล้วเนี่ยแม่เขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวผมเห็นเขาเหนื่อย แล้ว ตอนที่ผมย้ายไปที่โรงเรียนร่มเกล้า2ของที่อุดรเนี่ยครับ
ครับ ครับ
คือ ประมาณนั้นจะไปซื้อเสื้อใหม่
ครับ
ขอเงิน 5,000 บาท
ขอใครครับ
ขอพ่อครับ
ครับแล้วพ่อว่ายังไงครับ
พ่อเขาบอกว่า จะเอาไปซื้ออะไร จะเอาไปทำอะไรเยอะแยะ ผมก็เลยบอกว่า ไปซื้อสิ่งของจำเป็นเสื้อนักเรียนอะไรแบบนี้ครับ
ครับได้ไหมแล้วได้ไหมลูก
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ค่ะ
โอ้คุณยายไม่ได้เลยเหรอครับ
ค่ะ
ลูกอุตส่าห์ไปบอกคุณพ่อนะครับไม่ได้เลย
ค่ะเขาไม่ให้ค่ะ
หนูมาใกล้ๆตรงนี้ลูกมาเดินมาลูก หนูมาหันมากอดแม่ไว้ก่อนกอดแม่ไว้ก่อนเนาะ เนาะ
Thank you ค่ะ
ดูสิ หนูหันไปหาคุณแม่ซิแล้วหนูจับมือคุณแม่ไว้สองมือเลยสองมือเลยเอามาช่วยกันจับไว้นะ บอกสิหนูจะเป็นกำลังใจให้แม่แค่ไหนหนูรักแม่แค่ไหนให้แม่สู้ๆแค่ไหนเอาบอกแม่เลยนะ
ผมรักแม่เท่าที่ผมจะทำได้แล้วผมก็จะดูแลแม่ตอนที่ผมโต
โอ้ โหดูสิ
Oh, I love Mama so much.
นะ
Mama love you baby.
คำพูดเขาไม่ต้องเยอะนะคุณแม่เนอะฟังแล้วเป็นไงครับ
ค่ะ
นะมีพลังไหม
ที่สุดแล้วค่ะวีต้องเข้มแข็งนะครับ
ครับ
เป็นลูกหม่าม้า
ครับ
หม่าม้ามีเงินไม่มาก แต่หม่าม้าจะทำทุกอย่างให้หนูได้เติบโตนะครับลูก
ครับ
รู้ไหม เป็นเด็กดีนะคะ
ครับ
ตอนนี้มันได้อยู่ใกล้กันแล้วใช่ไหม
ครับ
อยู่ด้วยกันดีไหมลูก
ดีครับ
หนูอยากจะไปอยู่กับใครไหมครับ
อยู่กับแม่แล้วก็ยายครับ
อ๋อผูกพันกับยายนะเพราะยายก็ช่วยเลี้ยงดูนะความรักที่เขามีต่อคุณยายนะครับหนูชอบเรียนวิชาอะไรลูก
ชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็วิทยาศาสตร์ครับ
ครับ อ๋อ ใครสอนหนูพูดเก่งๆอย่างนี้นะลูก
ตอนประมาณ 3-4 ขวบคุณพ่อสอน ตอนเลิกลากันแล้วก็ให้คุณแม่สอนต่อครับ
อ๋อ ดูแต่คำพูดแต่ละคำ นะก็เป็นคำพูดของสิ่งที่เขาจะนำเสนอออกมานะ
ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวกลับไปหาคุณยายก่อนนะค่อยๆเดินไปนะลูกนะเพราะฉะนั้นก็ต่างๆก็เลยก็ยุติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็สู้ๆนะได้กำลังใจจากลูกคนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างนี้ก็
ค่ะ
ชีวิตก็เป็นจริง แต่ระหว่างชีวิตที่เป็นจริงนี้ก็มีเรื่องอุปสรรคเต็มไปหมดเลยใช่ไหมอย่างคุณยายเพิ่งไปเจอรถมอเตอร์ไซค์เป็นอะไรคุณยาย
รถชนสุนัขอะค่ะกลิ้งไปเลยอะค่ะ
อ๋อครับครับอันนี้ก็มาเกิดกับคุณยายอีกแล้วคุณยายเป็นอะไรไหมครับ
ก็เจ็บซี่โครงแล้วก็หน้ายุบเนี่ยค่ะ
อ๋อลูกก็ไม่สบายใช่ไหมฮะ
ค่ะ ณ ตอนนั้นลูกกับคุณยายไม่สบายพอดีกันเลย
อ๋อนี่เหตุที่วันที่เกิดเหตุเวลามันถาโถมเข้ามานะครับแต่ว่าถ้าปัจจุบันคือภูมิแพ้เลือดจางต่างๆเหล่านี้แล้วเขาจะหายไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องอยู่ที่การอัดสารอาหาร แล้วก็การดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะ
อ๋อ แปลว่าอาหารการกินที่จะเลี้ยงดูเขาเหรอ
ใช่ ค่ะ
อ่ะแล้วมัน
อย่างเห็นขาเป็นแผลเนี่ยค่ะเขาไม่ได้โดนยุงกัดนะคะเขาแพ้หญ้า
ครับ เอาเป็นแผลด้วย ครับ เอาจะแพ้นู่นแพ้นี่นะ
ใช่ค่ะ แพ้ต้นหญ้าเวลาเขาเดินไปที่นั่น
เอาแล้วอาหารที่จะไปเลี้ยงแล้วคุณแม่เลี้ยงเขาได้พอไหมล่ะครับ
ก็ยังไม่ค่อยพอ
อ๋อยังไม่พอก็เรื่องรายได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเนี่ยนั่นคือความจริงหลายอย่างนะฮะก็ความจริงเรื่องชีวิตเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นส่วนตั้งแต่ต้นรายการคุณแม่บอกว่าเลือดออกใช่ไหม
ค่ะ
เป็นอะไรคุณแม่ลองรายละเอียดสิครับ เป็นอะไรฮะ
มีอาการเป็นซีสต์ในมดลูกเป็นช็อกโกแลตซีสต์ค่ะ
เป็นซีสโอ้ช็อกโกแลตซีส
ค่ะคุณหมอก็มีการผ่าการขูดมดลูกเอาออกไป1ครั้งค่ะ
ผ่าไปแล้ว โอ้ขูดไปแล้ว
แล้วก็มาเป็นครั้งที่2ก็เลยต้องมีการขูดมดลูกซ้ำซ้อนกันประมาณ
โอ้
2-3 ครั้ง
ก็เลยเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ผลก็คือ
ผลก็คือตอนนี้เลือดยังออกไปเรื่อยๆทุกวันทุกวัน
โอ้โห
ก็ได้แต่กินยาแก้ปวดกับยาห้ามเลือดไป
แล้วมันหายด้วยฮะยาแก้ปวด
ก็ยังไม่หายค่ะ
แล้วมันคงสู้กันไม่
ก็สู้ต้องทนไป
โอ้โควิดมาก็เกิดเหตุอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตกลงงานประจำตอนนี้มีไหมครับ
ยังมีอยู่ค่ะแต่ก็ได้เงินเดือนครึ่งเดือนมาก็ 5-6 เดือนแล้วค่ะ
อันนี้ยังได้เงินเดือนอยู่ก็ยังถือว่าโชคดีนะครับ
ก็ยังได้อยู่ค่ะ
ล่าสุดนะฮะก็คือเคบับต่างๆนี้ใช่ไหมฮะเคบับแล้วตกลงได้สูตรมาจากใครยังไงหรือไงฮะ
ใช่ค่ะ คือด้วยความที่เราทานอาหารอินเดียมาตั้งแต่เด็ก
ครับก็นะตามวิถีของเรานะครับ
แล้วก็ทานมาเรื่อยๆแล้วก็ที่บ้านอย่างคุณย่าหรือว่าคนในบ้านที่เวลาเขาทำเขาจะมีสูตรในบ้าน
ครับ ครับ อ๋อก็เป็นสูตรที่เรา
เราก็จะได้รสชาติแบบเดิมของเรามา
ก็เป็นรสชาติแท้ๆ
อย่างต้มน้ำต้มชาต้มนมก็จะเป็นสูตรของเราค่ะ ยิ่งเน้น
ที่คุยเรื่องนี้ว่าไปทำอาหารอินเดียนี่ไม่มีเงินนะ
ไม่มีค่ะ
แล้วไปยืมเพื่อนเพื่อนนี้หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ยืมหนูอีกแล้ว
ไม่ยืมหนูอีกแล้ว
แล้วยืมก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยืมเท่าไหร่ครับ
1,500สุดท้ายค่ะ
ยืม 1,500 เท่านั้นเองเอามาทำอะไรบ้างล่ะ
ก็มาซื้อของสดมาซื้อขวดซื้อฟอยล์ซื้อแป้ง
อ๋อพวกของ อ๋อขวดนี้
ใช่ค่ะมาซื้อเครื่องเทศเพิ่มเติม
อ๋อฟอยล์ เอาเครื่องเทศต่างๆเพราะว่าอาหารอินเดียจะมีเครื่องเทศเด็ดต้องเครื่องเทศเลย
เครื่องเทศเยอะค่ะ ใช่ค่ะ
นะแต่ 1,500 ก็ทำอะไรไม่ได้เยอะนะครับ
ไม่ได้เยอะค่ะก็ทำได้ที5ชุด10 ชุดแล้วก็
อ๋อแล้วก็วนเอานะ
วนแล้วก็กลับมาเท่าเดิมแล้วก็วนอยู่อย่างนั้นเพื่อที่ไม่ให้เงินมันหมดไปอย่างน้อยมีค่ารถไปทำงานมีค่ากินข้าววันนี้ก็ยังดีค่ะ
อ๋อวนไปวนมา โอ้โหมันจะเหลือหรือไหมเนี่ย
มันแทบไม่เหลือค่ะ
นะ มันแทบไม่เหลือเลยแต่ว่ามีขายกี่ทางเนี่ย
ตอนนี้พยายามขายออนไลน์อยู่บ้างแล้วค่ะมีบ้างค่ะแล้วก็
อ๋อมีออนไลน์ด้วย อ๋อออนไลน์ใช้ว่าอะไรครับ
ออนไลน์ตอนนี้ Facebook นะคะจะเป็นเพจบ้านวีเคบับค่ะ
Facebook ใช้คำว่า เอาชื่อลูกเลยอ๋อบ้านวีเอาชื่อลูกชายเนี่ยบ้านวีเคบับอันนี้เอาแค่นี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบ้านวีเคบับใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ถ้า add ผ่าน LINE มาก็จะเป็น
ครับ
ID LINE มาม่าวีค่ะ
อ๋อเป็นหมามาวีก็คือตัวเองใช่ไห่มดีแล้วพลังลูกพลังแม่
ใช ค่ะ ก็ ทำขายไปค่ะ
แล้วท่านผู้ชมจะสั่งอะไรได้บ้างล่ะ
สั่งได้ทุกอย่างค่ะ
เช่นเอางั้นมาคุยกันเลยอันนี้ข้าวหน้าไก่
ค่ะ
เด็ดยังไงบ้างล่ะที่เด็ดเขาคือข้าวหน้า
คืออันเนี้ย
ข้าวต้องเป็นข้าวอะไรไหม
ข้าวต้องเป็นข้าวหอมมะลิผสมบาสมาติค่ะ
เอาผสมกันบาสมาติก็เป็นประเภทข้าวอินเดียเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า ขออภัยนะคะหนูใช้บาสมาติทั้งหมดไม่ได้เพราะมันแพงค่ะกิโลละ100
อ๋อถ้าเกิดสั่งก็อันนี้ก่อนเลยนะ
ใช่ค่ะ
จะได้ติดใจแล้วอันอื่นนี่แบบมัน
ซามโมซากับเคบทุกอย่างคือเด็ดหมดค่ะ
อ๋อเด็ดหมดเลยนะ
เด็ดหมดค่ะเพราะว่าหนูไม่หวงกับอะไรเลยค่ะคือทุกอย่างจะใช้ของดีค่ะ
เอาให้หมดเลยเอาเคบับมาเคบับเด่นกันยังไงฮะ
เคบับของเราอันนี้จะเป็นสูตรต้นตำรับจริงๆค่ะแบบตุรกีครบสูตรแต่ตอนนี้มีเคบับไก่อย่างเดียวค่ะเดี๋ยวจะพัฒนาอาจจะเป็นมี
ไก่อย่างเดียว โอ้ ครับ อ๋อตอนนี้ไก่อย่างเดียวเพราะว่าเงินทุนมันไม่มีนะครับแต่ว่านี่ก็ทีเด็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะมันมีเท่านี้ ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเรื่องของ น้ำซะหน่อยนะ
ค่ะ
น้ำมันคืออะไรน้ำกุหลาบสด
น้ำกุหลาบสดเราจะต้มด้วยสมุนไพร
กุหลาบ นี่เป็นของอินเดียเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันเป็นชาหรือมันเป็นน้ำเฉยๆ
เป็นน้ำของกุหลาบเลยค่ะ
อ๋อเป็น
ก็
รสชาติกุหลาบเลย
ใช่ค่ะเป็นรสชาติกุหลาบเลย
อ๋อเปิดเลยได้ไหมเนี่ย
ได้เลยค่ะ
โอ้ยหอมมากเลยนะท่านผู้ชม
ค่ะ
กลิ่นอะไรบ้างฮะเนี่ย
เป็นกลิ่นของกุหลาบเท่านั้นค่ะ
อ๋อ แท้ๆแล้วก็ไม่อย่างอื่นผสมเลย
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
อ๋อเอาชาอินเดียชาอินเดียมันยังไงล่ะฮะ
ตัวชาอินเดียค่ะตัวเนื้อชาผสมเครื่องเทศประมาณ
มันมีผสม อ๋อ
7ชนิดค่ะ
นี่ 7 ชนิดอยู่ในนี้เหรอฮะ
ประมาณ7ชนิดค่ะอย่างน้อย
เช่นอะไรฮะ เอาเครื่องเทศมาดูเลยสิเพราะว่าเครื่องเทศก็มีมากเลย
ค่ะ
เครื่องเทศนี่จะเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าหรือมีมากกว่านี้
ใช่ค่ะเป็น
มีอะไรบ้างเนี่ยผง
อันนี้เป็นผงการัมมาซาลาซึ่งจะเป็น
มาซาร่า
เป็นสมุนไพรทั้ง5ค่ะที่จะผสมอยู่ในนี้
เอาอยู่ในนี้ด้วยโอ้โหนี่ก็มี 5แล้ว
ใช่ค่ะ มี5แล้วค่ะอันนี้เป็นลูกจันทร์ค่ะ
ลูกจันเราจะคุ้นหน่อยชื่อนะแต่ผมก็ไม่รู้จักอยู่ดีลูกจัน
ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ผงกะหรี่อันนี้จะเป็นใบกระวานค่ะ
ข้าวแกงเครื่องเทศกระวาน
ใบกระวานอันนี้จะเป็นกานพลูแล้วก็อันนี้เป็นอบเชยค่ะอันนี้เป็น
อันนี้ ก็เป็น อบเชย
green cardamom เรียกลูกเอลค่ะลูกเอลแล้วก็อันนี้จะเป็นเมล็ดยี่หร่า
อ๋อครับผม โอ้โห
แต่จริงๆก็จะมีเยอะกว่านี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นขวดนี้ชาก็มีกี่อย่างฮะเนี่ย
หมดนี่แล้วมีเกินจากนี่ด้วยค่ะ
อ๋อหมดนี้นะผสมเข้าไปนมด้วยเหรอฮะนี่นมกุหลาบเหรอฮะเนี่ย
นมกุหลาบนมกุหลาบค่ะเป็นนมที่ต้มกับอัลมอนด์สด
โอ้โห
แล้วก็จะใช้เป็นตัวลูกเอล
แล้วกุหลาบเลมอนนี่มันทำไมมีอันนี้อะไรฮะเนี่ย
กุหลาบสดค่ะ
อันนี้คือใบกุหลาบเลยเหรอเอากุหลาบเราเอามาจากตลาดงี้เหรอฮะหรือว่ารับมายังไงกันยังไง
ใช่ค่ะ จะต้องไม่ใช้กุหลาบที่เป็นกุหลาบตัดดอกค่ะจะต้องเป็นกุหลาบมอญหรือกุหลาบตามบ้านค่ะ
โอ้โห เอานี่คือทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะมาอุดหนุนกันแต่ถ้าหากว่าขายประจำอยู่ที่ไหนล่ะ
ใช่ค่ะ เขาเรียกตลาดบ้านยายค่ะ
ตลาดบ้านยายแถวไหนนะฮะ
อยู่ข้างกับคอนโดลุมพินีเมกะซิตี้ค่ะตรงบางนาค่ะ
อ๋อ ตรงบางนากิโลอะไรนะฮะ
ใช่ค่ะจะเป็นตลาดเล็กๆค่ะกม8 ค่ะ
กม 8แล้วไงจะมีโต๊ะไปวางหรือไปอะไร
ใช่ค่ะ ก็มีนี่เราก็มีโต๊ะเล็กๆของเราไปเมตรกว่าๆค่ะ
โอ้เดี๋ยวได้ดูบรรยากาศหน่อย อันนี้คือที่ไหนฮะ
อันนี้เอาไปขอขายที่โรงแรมค่ะ
ที่โรงแรมเขาสั่งให้เราขายก็ไปวางขายอยู่อันนี้ตลาดหรือเปล่า
ใช่ค่ะแล้วค่ะ อันนี้ที่ตลาดบ้านยายก็โต๊ะเท่านี้แหละค่ะ
อ๋อนี่โต๊ะเล็กๆนี่คือตลาดบ้านยายก็จะมีคุณแม่คนนี้แล้วก็วางของได้เท่านี้นะ
ค่ะ วางได้ประมาณนั้นนะคะถ้ามีโต๊ะยาวขึ้นก็
อันนี้เหรอฮะนี่ต่อโต๊ะออกไปอ๋อนี่ก็ตั้งได้เยอะขึ้นหน่อย
ใช่ค่ะอันนี้ก็ไปขอยืม ยืมตลาดเขามาแล้วก็มาต่อใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือตลาดใช่ไหมฮะ อ๋อ แล้วนี่เป็นเตาเท่าที่จะอุ่นได้อะนี่เตาไฟฟ้าเนี่ยเล็กๆนี่แหละ
เป็นเตาแก๊สเล็กๆค่ะกระป๋องเล็ก <chuckles> ๆใช่ค่ะ
เอาแก๊สเล็กๆอ๋อแก๊สหมดก็หมดไปแล้วก็จะทำก็ทีละน้อยๆนะครับ
ค่ะ
ของสดต่างๆเหล่านี้ก็ต้องเก็บนานไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องใช้ให้มันหมด
ใช่ค่ะ เก็บนานไม่ได้ค่ะเพราะว่าเรา
ทันทีที่จะขายแต่ละวัน
ไม่มีที่จะแช่เราก็ต้องทำวันต่อวันออกไป
ตู้แช่ก็ไม่มีอีกเพราะนั้นก็จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นมาเอ้าทราบหมดแล้วนะแล้วก็เนี่ยแม่ลูกตรงนี้นะต่อสู้มาเยอะเหลือเกินอย่าให้ลำบากไปกว่านี้เลยนะมาอันดับแรก
ค่ะ
เรามาปันสุขกันนะครับมาครับ
ค่ะ
แล้วของปันสุขที่จะทำให้ครอบครัวนี้และคุณแม่ปรียากลับมามีความสุขอีกครั้งจะคืออะไรช่วงหน้าครับ